เลย เอายังเอาเลยเนาะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีครับ ชื่อบีเวอร์นะครับ
สวัสดีครับต้นหลิวเมธาพัฒน์ครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับ Galderma
ครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่างานยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเปิดตัวครั้งแรกที่แรกในเอเชียคือที่นี่นะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการร่วมงานครั้งนี้นะครับผม
ตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบ คนเยอะมากแล้วก็ไม่คิดว่างานมันจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่
มาก
ปกติเราสองคนแบบว่าดูแลสุขภาพผิวกันยังไง
อาดูแลยังไงจริงๆอย่างที่เอ่อน้องดิวพูดบนเวทีคือแบบมันเกี่ยวแบบทุกองค์ประกอบเลยทั้งแบบว่าการการกินการนอนการออกกำลังกายครับผมใช่ใช่ทุกอย่างคือมันเกี่ยวกันหมดเลยหลักๆก็คือแบบกินอาหารที่แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายบ้างเมื่อมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ
พักผ่อนด้วย
เดี๋ยวนี้รู้สึกยังไงกับการที่แบบว่าแบบผู้ชายเราหันมาแบบเข้าคลินิกดูแลแบบดูแลผิวอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าทุกคนก็ล้วนแล้วแต่รักตัวเองอยู่แล้วมันก็ไม่แปลกที่ผู้ชายจะหันมาดูแลตัวเอง
ใช่เดี๋ยวนี้แบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับแบบยุคใหม่เราก็รู้สึกว่าทุกคนก็ต้องแบบหมั่นดูแลตัวเองกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบทำอาชีพอะไรก็ตาม
ใช่มัน ใช่ครับ
อ่างั้นให้บีเวอร์กับต้นหลิวฝากแฟนๆที่แบบอยากดูแลสุขภาพผิวให้แบบ Galderma เป็นทางเลือก
ครับก็ฝากทุกๆคนนะครับใครใครที่มีปัญหาเรื่องเอ่อสุสุขภาพผิวนะครับแบบผิวเอ่อไม่ไม่กระชับนะครับผิวดูแบบว่าไม่อ่อนเยาว์หรือว่าแบบรู้สึกผิวดูแบบว่าวันนี้ดูหม่นหมองนะครับก็ฝาก Galderma นะครับ สามารถแบบเรามาปรึกษาคุณหมอได้นะครับเรารับรองว่าแบบของทุกชนิดที่แบบว่าที่ผ่าน Galderma คือแบบมีคุณภาพแล้วก็ช่วยปัญหาที่คุณเกิดได้แน่นอนนะครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างกำลังจะแบบว่าแฟนมีตแล้วบัตร Sold Out ไปแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ <laughs> เป็นคอนเสิร์ตแบบว่าคือเป็น fan meet แหละแต่ว่าเป็นกึ่ง fan con เลยแล้วก็จริงๆสเกลงานใหญ่มากแล้วก็เรารู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าผมเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ขนาดนี้ครับ
น่าน่าจะเป็นน่าใช่น่าจะเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบ
อยู่ด้วยปะ
ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไทยอะไร
ใช่แล้วก็แบบดีใจที่บัตร Sold Out ก็คือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะอืม
จะพอจะจะเหลือไหมหรือยังไง
ใช่จะมีที่นั่งเหลือไหมอะไรตอนแรกกะจะให้ที่บ้านขนมาให้หมดเลยให้มานั่งแบบที่ว่าง
อ่า
แต่แต่ตอนนี้ไม่มีที่ที่บ้านนั่งแล้วใช่ไหม
ไม่มีที่แล้ว
ตอนนี้แน่นแล้วครับ
เออ
ใช่ครับดีใจมาก
แบบเป็นไงวินาทีแรกที่แบบว่าทางทีมงานแจ้งมาว่าเออแบบบัตรแฟนมีตของพวกเราทั้งแปดคนเราแบบโซเอาแล้ว
ๆโล่ง
ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่า ทุกคนอยากมามากๆเห็นเห็นถึงความแบบทุกคนอยากมา
ใช่
แล้วก็ล่าสุดก็จะมีเปิดเปิดโซนเพิ่มอะไรอย่างนี้เพราะว่าแบบบางคนที่กดบัตรไม่ได้ก็แบบอยากมาอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเปิดโซนเพิ่ม
อ่า
เออแล้วก็เห็นมีแบบ live streaming อะไรเงี้ยเพิ่มมา
ใช่ใช่
ใช
ด้วย
ครับ
่รู้สึกแบบเราดีใจแทนแทนเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าเราได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันทั้งพี่ทีมงานพี่พี่นิวทุกคนด้วยเพราะว่าคือเราตั้งใจมากกับเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจแล้วแบบพอเห็นว่าผลตอบรับดีทั้งแบบทั้งในซีรีส์แล้วก็ยังมี Final อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็มี fan con ด้วยรู้สึกแบบ เฮ้ยเราแบบรู้สึกอิ่มเอมอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบอยากจะทำให้มันดีที่สุดทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ
อ่ะอย่างแบบ Final อี พี อะเนาะก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่าแน่นอนว่าคือมีการถ่ายทำต่อแน่นอนแล้วก็เส้นเรื่องของเราก็คือจะได้เกิดขึ้นจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่แฟนๆหลายคนแบบว่าลุ้นมากว่าพี่ฟ้ากับน้องต้นก็คือเชียร์กันไปเชียร์กันมาอยู่ตลอดตอนนี้ได้แบบปะทะกันละยังไง
อ่าฮะ
ครับยังไงดี
ก็ ถือว่าดีนะครับ <laughs> ถือว่าดีมากๆเลยเพราะว่ามันจะได้ขยายความใน
เออ
part หนึ่งด้วยว่ามันจะจบยังไงคู่นี้อะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าแบบทั้งต้นฟ้าไต้ฝุ่นแล้วก็อาทิตย์ดาวตกคือทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันปูเพื่อมาใน part ที่สองตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่แต่เราแค่ยังไม่รู้ว่าณตอนนั้นจะมีจะมีการทำภาคต่อไหมครับแต่ว่าจริงๆแบบการที่อาทิตย์ดาวตกไม่ได้เจอกันผมกับไต้ฝุ่นไม่ได้คุยกันคือแบบทุกอย่างถูก
วางไว้แล้ว
ปูไว้แล้วเพื่อแบบเพื่อส่งต่อมา part ที่สองให้แบบเนื้อเรื่องมันเข้มข้นขึ้นครับ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบผลตอบรับดีจนถึงขั้นได้มีแบบว่าไทเกอร์กับเดือนหนาวเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ
ใช
อาใช่อันนี้ก็เป็นคู่แบบเซอร์ไพรส์ทุกคนเหมือนกันครับผมผลตอบรับดีเกินคาดมากๆ
่
เห็นพี่นิว spoil spoil ว่าเอ้ยจะมีการถ่ายไพลง pilot อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมาให้เซอร์ไพรส์ในอาทิตย์หน้าหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้ไม่
รอเซอร์ไพรส์ดีกว่าเอาเป็นว่ารอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พวกพี่ต้องเตรียมยังไงพี่ต้องเตรียมแบบเตรียมเหยินเลยหรือว่าต้องเตรียมทิชชู่
ก็ตามสไตล์ต้นฟ้าใต้ฝุ่นเนาะก็มันก็ต้องมีน้ำตาอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนรู้ตตามนิยายอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีน้ำตา
อา แต่ว่า จะมีไหมก็ไม่รู้นะครับคือผมตอบไม่ได้จริงๆครับมันเป็นแบบความลับนะครับเพราะเขาบีฟมาว่าห้ามพูด
แล้วเวลาบีเวอร์เห็นต้นหลิวร้องไห้สงสารไหมคะ
สงสารสงสารคือเราได้ดูคลิปเขาแบบอ่าคลิปที่แบบอ่าเขามาจากเอ่อผลงานอื่นๆที่เขาร้องไห้แล้วก็เวิร์กช็อปอะไรต่างๆเราก็รู้สึกแบบเขาเป็นคนที่ร้องไห้น่าสงสารมากแล้วก็แบบเฮ้ยเราก็คิดว่าถ้าเรามาเจอจริงๆเราแบบเราจะแบบยังไงวะทำทำใจได้ไหม
อ้าวแล้วเขาร้องต่อหน้าเราเราสงสารเขาปะล่ะ
ก็สงสารอยู่แล้วคือไม่ใช่แค่หลิวอะทุกคนผมก็สงสารอะไรเงี้ยผมเป็นคนแพ้น้ำตาอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่ะอาหลิวเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็ลองให้ให้น่าสงสารไปเลยครับเขาจะได้แบบว่าเอ็นดู
เขาจะได้ดูเหรอ
คนดูจะได้ร้องตาม
ล้อเล่นคนดูจะได้เอ็นดู
แล้วแฟนมีลาโชว์คู่ของเรามันจะแบบมันต้องมีอยู่แล้ว part คู่มันจะแบบมาแบบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยพอ spoil ได้ไหมมันต้องซ้อมไปแล้วแหละ
อืม ก็แนวแนว
ยังเออ
แนวตั้งเนี่ยแหละครับเราก็ยืนร้องเพลงกันแหละ
<laughs>
เอาเราก็เอาเราก็ต้องร้องให้อยู่แล้วเราจะยังไงคราวที่แล้วเรามาแบบว่าโชว์เต้นคู่อะไรเงี้ยหลายๆคนก็แบบประทับใจนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หวานหวาน อ่า
เออครั้งก่อนบีเวอร์เขาพูดแบบว่าเออเขาเปรยๆแบบว่าเดี๋ยวจะอุ้มต้นหลิวโชว์เลยอย่างเงี้ย
อุ้ย
ฮะอุ้มเลยเหรอ
เออเขาพูดกับเขาพูดมาคราวที่แล้วเขาไปออก
<laughs>
ตายแล้ว
อีเวนต์
ลืมแล้ว <laughs> ไม่ก็ต้องรอดูกันว่ายังไงอาจจะมีโหนสลิงแบบอะไรก็ได้ใครจะไปรู้เพราะว่างานมันจัดยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่าคราวที่แล้วให้เรานั่งตักแล้วเนาะแต่ว่านั่งตักเขาบอกว่าตัวเบาอุ้มได้เลยสบายมาก
เอาเป็นว่าคราวนี้อาจจะขี่คอก็ได้ครับขี่คอมาเลย
อืม
เอาเอาแบบนั้นเลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นก็ก็รอดูแล้วกันแต่ว่าพวกเราเต็มที่มากๆครับตั้งใจทำมาก
ใช่ คือจริงๆเอาจริงนะผมนะอยากจะพูด เต็มที่มากเลยแต่ว่าผมพูดไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ให้พูดนะฮะ
อ่ะไม่งั้นเราก็ทำท่าก็ได้แบบว่าอ่ะดีกรีเรามันจะไปทางไหนมันจะไปทางแบบ หวานระดับไหนอ่ะทำเป็นมือก็ได้แบบตัวเลขระดับไหนหรือก็บอกมาก็ได้อ่ะ
ไม่ได้มันก็คือการ spoil หนึ่งอย่าง
เอาเป็นว่าคนดูคาดหวังอะไรก็อาจจะได้เห็นแบบนั้นก็ได้
ใช่เอาแล้วไอ้อย่างอย่าง
เฮ้ยอย่างพี่ก็คาดหวังซีนรักเลยนะ
พี่คาดหวังอะไรซี
พี่คาดหวังซีนรักเลยนะ
อ่า
ก็บางบางคนอาจจะคาดหวังซีนรักบางคนอาจจะคาดหวังซีนน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เห็นรวมๆกันก็ได้อะไรอย่าง
แล้วเราก็ได้เห็น pilot ด้วย
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้หรอก
อันนี้ไม่รู้ครับ
<laughs> เอาละเริ่มละเดี๋ยวจะตอบเยอะเดี๋ยวหลุดไม่เอา
อ๋อ อ่ะ ล่าสุดคอนเทนต์วาเลนไทน์เนอะขอโทษละกันขอโทษใครอะคะ
เออไม่รู้เหมือนกันขอโทษใคร
เอ้ ยมันเป็นเพลงมันเป็นเพลง
บีเวอร์ขอโทษใครคะ
นี่ไงขอโทษก็ร้องร้องร้องไอ้นี่ให้เขามาเล่นด้วย
เอ้ยแต่ในขอโทษแล้วกันในเนื้อเพลงมันยังไงเพื่อนกันภาษาอะไร
เออ
เออ
<laughs> ไม่ว่าเพลงมันน่ารักดีใช่แล้วมันดูมันดูเหมาะ
อ๋อเพลงน่ารักหรือคนไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยมันน่ารัก
ก็ทั้งสองอย่างเลยทั้งสองอย่าง
ยังไงเขาขอโทษแล้วกันรับเขาไหมคะ
ขอโทษเรื่องอะไรเลยยังไม่รู้เลย
เอาเขาบอกว่าเพื่อนกันภาษาอะไรทำให้ใจสั่น
อ๋
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยตกหลุมรักบ้าบอ
อ
เออเขาพูดเองนะพี่ไม่ได้พูด
อะไร เออผมร้องเนื้อเนื้อเพลงเฉย
เออ ยังไงคะต้นหลิว
ก็ ครับ
เขาเขาทำยังไงเราถึงหลอกเราไปทำคอนเทนต์นี้ได้
ก็บีเวอร์ติดต่อมาบอกว่าเออมี cover เพลงว่าจะเอาไปเล่นใน
เขาติดต่อมาเลยเหรอติดต่อ
ติดต่อมา
ติดต่อมาผู้
ผู้จัดการหรือเปล่า
ติดต่อผ่านพี่นิวเลย
จัดการ ไม่ผ่านผู้จัดการด้วยติดต่อมาส่วนตัวเลย
โอ้ ย
ทักมาบอกว่า จะมีแบบว่า cover เพลงมาเล่น เอ็ม วี ให้หน่อยอะไรอย่างนี
เอ้อ แล้วเรายอมไปเหรอเขาไม่ไม่ถามค่าตรงค่าตัวเลยเหรอ
ก็ให้เลี้ยงข้าวก็ไปแล้วครับ
เออ
เลี้ยงข้าวสองมื้อนะ
เลี้ยงข้าวทั้งสองมื้อโอเคได้
อ๋อแล้ว
ช่วยช่วยกัน
แล้วเขาบอกเออ
ไม่จริงๆคือคือเหมือนแบบเหมือนทุกๆคนแบบว่าเหมือนแบบแบบว่าทักว่าเออเมื่อไหร่พี่บีจะแบบว่าลงเพลงโคฟอีกอะไรเงี้ยผมล้างไปนานมากแบบไม่ได้ลงอะไรเลยเราก็เลยรู้สึกแบบเออต้องต้องลองทำบ้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเพลงรู้สึกว่าเพลงมันน่ารักดีมันเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบหยิบมาถ่ายด้วยกันเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม เนื้อเพลงของเขาหมึงเลย
ใช่
เออ
เออมันน่ารักอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อ
สไตล์เพลงมันน่ารัก
เออ
เออก็น่ารักเหมือนเราไง
อาจจะเหมาะกับต้นหลิว อ่าใช่ใช่ใช่
เขาบอกแล้ว
แล้วน่า
ใช่ใช่
เออ
รักไหมอะว่า
น่ารักน่ารักน่ารักเออ
เห็นไหมล่ะ ก็ถือว่าตาถึง
สมการรอคอยได้อยู่
ส่งได้
อ่ะสุดท้ายแล้วเราพูดฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจกับใครที่ไม่ไปดูไปดูไม่ได้ซื้อบัตรไม่ได้ก็สตรีมมิ่งยังมีอยู่
ครับก็สำหรับงานแฟนมีตที่จะถึงนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผมก็ถ้าใครที่ได้บัตรนี้ก็เรารอที่จะมาเจอทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ
ไม่สะดวกเดินทางเออไม่มาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พลาดไม่ได้จริงๆก็มีบัตรสตรีมมิ่งอยู่นะสามารถซื้อแบบดูออนไลน์ได้นะครับ
ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่ว่างจริงก็มาเจอกันวันอื่นๆก็ได้นะครับผมเราได้เจอกันอีกนานแน่นอนนะครับผมแล้วก็ไหนริวฝากซีหน่อยสิ
ก็ฝากอ่า part สองด้วยนะครับต้นฟ้าใต้ฝุ่นครับอาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับ
ครับผม รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ครับ